สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมหมูแดงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Earth Defense Force เช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม chapter ที่สอง mission ที่สามกันเลยครับ
Okay, Lightning, we've got two crash sites in this area.
วันนี้เราจะเจอกับตัวอะไรเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูเอาครับ
I'm routing you to the closest one first. The second is on a small island just offshore.
ทำไมไม่มีปืนแบบ ปลดล็อกให้ผม บ้างเลย ผมเก็บกล่องมาเต็ม
I'm working to secure transport to it.
เลยเมื่อวานนะ
Get ready to move out.
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกตัวอื่นจะเป็นยังไง <laughs> วีพี่บุ้มผมว่าตัวอื่นมันไม่ผมไม่ชอบอ่ะไงผมก็ชอบตัวเนี้ยเหมือนเดิมครับ โอเค ready นะครับ
Waypoint should be up.
โอเค มาแล้วครับ
Ops.
เฮ้ยผม
Lightning?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay, Lightning, we've got two crash sites in this area.
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าใช่ ครับ
I'm routing you to the closest one first.
ผมเลือก ปืน บอมมาสองปืนเลย ไง
The second is on a small island just offshore.
โทษทีครับ
I'm working to secure transport to it. Get ready to move out.
โอเคครับ เริ่มใหม่ครับ ready
Waypoint should be up.
ไป
That's affirmative, Ops.
ลุยกันเลยครับ ไป checkpoint กัน
Lightning, eliminate all Ravagers before proceeding.
ผมว่าที่จริงเนี่ยรถก็เป็นอุปสรรคสำหรับเราเหมือนกันด้วย วิโหขึ้นมาแล้วมาสิเข้ามาหนูโหมันอย่างนี้มันเลยมาสิจ๊ะอุ้ยทำไมมาเยอะจังอะมาวู้รอยแหกด่านเลยครับผ่าไปเลยเฮ้ยอย่าปีนอย่าปีนผมดูก่อนมันมีรังไหมเพราะมันเกิดกันตลอดเลยโอเคเรียบร้อยครับมา checkpoint แล้วมีอะไรให้ผมกดไหม
Nice work. Proceed to the crash site.
The lander looks to be in decent shape. Get the transponder up.
เอ่อ ให้ทำผมทำอะไรวะ อ่าโอเค
Transponder active.
Receiving. Okay,
แมงมุม
looks like this one is good. It's scraped up but definitely serviceable. Unfortunately, crew is K I A.
เฮ้ย
Hang tight, Lightning. We need to find you a driver. Just got word the bridge to the next crash site is out. Lightning, flight crew is en route.
เฮ้ยโผล่มาจากไหนอ่ะ
E T A approximately two minutes.
มีวาร์ปด้วยครับ มีวาร์ปอย่างนี้ด้วยเหรอ
Heads up, looks like you might have some company.
สุดยอดอ่ะ ไฮเทค จัง
Take care of those Ravagers so we can get that crew to you.
Will do, Ops.
โอ้ย มา อย่างนี้ก็ล่วงสิ ทีอย่างนี้ก็ล่วงสิจ๊ะ นี่ไง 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 หมดจัง หมดจังลูกพี่ เอ้ย ซ้ายมือแล้วครับ ซ้ายมือเรา ที่ผมเห็นอะไร โอ้โห นี่ไง ต้องเห็นอะไรละ แล้วจริงอยู่หลังต้นไม้ด้วย มองไม่เห็นวุ้ย โหที่ว่ามากระโดดมาเต็มเลยอะ โอ้ย โหโดนเต็มๆครับ เหลือสองตัว โอ้โหมาอีกแล้ว นี่ไง นี่ไง ตัวปัญหาเรามาเยอะเรื่อยๆครับ เคลียร์ข้างบนให้หน่อยเพื่อน ไหน ไหน นี่ไง นี่ไง เอาวิ อย่างนี้ก็โดนนี่ดิ โดนนี่ดิ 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 เฮ้ย โอ้โห โผล่สองตัว โผล่สองตัวเลยเหรอ โผล่สองตัวเลยเหรอ หือ เดี๋ยวเรายิงไปถอยไปครับ เดี๋ยว เดินเยอะไม่ดี ตกมาข้างล่างเลย ซุ่มยิงดีกว่าครับซุ่มยิง แน่ตกไปดิ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไงนี่ไงตายดิ มาดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิ ยิงไม่โดน อุ้ยแรงครับโอ้โหโคตรแรงอ่ะ อุ้ยนี่เนี่ยแรงอันนี้แรง นี่ไงแรงเหรอ เก็บกล่องอาวุธกันครับ มา ตัวอะไรมาอีกเร็ว
Okay, the flight crew is there. Get in the lander and they'll fly you to the next crash site.
I never wanted to be anything but E D F.
หืมให้เราขึ้นฮอเหรอ ได้เลย
We'd like to welcome Strike Force Lightning aboard today's flight.
โอเค อ่า
We expect to have an operational ceiling of one to two hundred meters and clear skies.
สบายสบาย เนี่ย มันเลยครับ มันโจ๋เลย
All right, you'll notice that your seats are equipped with F S forty-six eleven auto turrets.
กาดรัวครับกาดรัว
You may use them to blow the living hell out of any of those Ravager bastards that you might see.
มาดิ นี่ไง
And in the event of a water landing, we will probably all die. Please fasten your seatbelts and prepare for takeoff.
เอาไปส่งเราที่เกาะแล้วครับ ใช่ไหม
All right, the L Z looks a little warm to me.
พาเรามาเกาะทำไมอ่ะ
How about you lightning gentlemen see if you can hose it down and cool it off a little bit for me, please?
อุ้ย ช่วยยิงหน่อย
Please return all tables and seat backs to an upright position as we begin our descent to... Ah, never mind.
โอ้โหมา ส่งงี้เลยเหรอ
We're here. Happy hunting, Lightning.
มาโอ้โห มาถึงก็โดนละ
Lightning, the crash site is on the other end of the island. Waypoint up. Let's get in and out quick.
Copy. Lightning, this is Captain Sully. It's getting way too hot here. I have to lift off now. I'm under direct orders not to risk this lander. You've got to clear this area.
มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมต้องขยับไปหน่อย
I'll be holding above. I'll do what I can to help until it's safe to pick you guys up.
เฮ้ย โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยอะ ตึกถล่มเยอะจัด โอเคไปคิด ยิงไม่ได้อะ <laughs> ไปเถอะ เราไป checkpoint กันดีกว่ายิงไม่ได้อะ
I used to want to move here to this city. Damn, not anymore. Battalion, stand and fight!
Receiving data.
มาจะมีอะไรโผล่มา
Lightning, the lander is FUBAR, but I'm picking up surviving crew members not far from your position.
พร้อมแล้ว ครับ
Engage the Ravagers, Lightning.
ขึ้นยิงอยู่บนเครื่องบินได้ไหมอ่าฮ่าแจ่มเลยอย่างนี้
Roger, Ops. Engaging. If you don't want to die, then shoot the bastard!
ตัวอะไรก็ได้มาเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูครับเขาเอาอะไรมาทิ้งอ่ะ ใช่ไหมเขาต้องเอาอะไรมาทิ้งดิ เอาอะไรมาทิ้งวะ เอ้า ก็ไม่เห็นมีอะไรมานี่ อุ้ยมาอีกแล้วแมงมุม แมงมุมมาอีกแล้วครับ โคตรโคตรอันตรายแมงมุมอ่ะ อุ้ยไม่ได้เลยอ่ะ ผมเอาปืนแบบติดจรวด ติดตามครับมันก็เลยติดตามพวกอยู่ข้างล่างหมดเลย
We are currently cruising at an altitude of two hundred meters. If you look to your left, you'll see the biggest damn spider you have ever...
Can it, Sully?
Oh, sorry.
มันจะปล่อยมั้ย ยิงไม่โดนข้างบนทีเถอะ ไม่โดนเลยครับ อุ้ย อุ้ยปล่อยตัวนี้มาด้วยครับ ปล่อยหุ่นยนต์เหล็กเอ้ยปล่อยแมงมุมเหล็กมาครับ รู้สึกจะแย่แล้วอุ้ย หน้าหลังเลยอ่ะใจเย็นๆดิ
Intel? Intel, what is that Daddy Longlegs dropping?
We've seen these, Ops. They look like evolved metallic spiders.
อุ้ย
Very nasty. The trick is to shoot them while at the same time avoiding their attacks.
Yes, good one, Intel, thanks.
อุ้ยผมไปหามันไม่ได้เลยอุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ยิงกันแมงมุมไม่หน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมยิงตัวนี้ให้ แต่มันดำดำแล้วมันดำแล้ว อุ้ย ใจเย็นใจเย็น ส่งอะไรมาให้ผมบ้างดิ หุ่นยนต์หุ่นยนต์รถทงรถถังอะ เนี่ยผมใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมาดิดำแล้วเริ่มดำแล้ว มุมเหล็กเหรอมุมเหล็กเหรอมุมเหล็กเหรอ เปิดอีกทีสิ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแต่ว่าเมือง <laughs> ดูเมือง ครับ
That's the last of them, Lightning.
เรียบร้อยนะ
Good job.
ภารกิจสำเร็จครับแต่ดูเมืองครับ อ่ะผมแถมให้อีกสองตึก เอ้ยแถมให้อันนี้แถม
And we are beginning our final descent to the island.
เดี๋ยวไม่ เป็นไรครับรัฐบาลจ่ายตังค์ให้
Please extinguish all smoking materials.
โอเค โอเคครับสำหรับ chapter ที่สอง mission ที่สามก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใน mission ต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับดูจนจบสวัสดีครับ